สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AzlaTarot นะคะ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบสี่ กลางเดือนพฤศจิกาเข้าไปแล้วนะคะ ก็วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่เช็คสภาวะการตื่นรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีสภาวะไปถึงไหนแล้วติดขัดเรื่องใดบ้าง หรือว่า higherself กับจักรวาลต้องการแนะนำพวกเราเพื่อนๆนะคะ เรื่องไหนบ้าง จะยังไม่ตั้งหัวข้อค่ะ เพราะว่าอยากให้จักรวาลพระผู้สร้าง higherself มีอิสระเต็มที่ในการสื่อสารกับเพื่อนๆผ่านไพ่และผ่านการพูดจาของแม่หมอเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำสมาธิเล็กๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวช้า แล้วก็ทำใจสบายๆค่ะ แม่หมอขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ higherself สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทุกคนอยู่นะคะ ขอให้การเปิดไพ่ครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และการตื่นรู้มากที่สุดค่ะ ไปดูกันเลย ก็แม่หมอจะเริ่มต้นด้วยการเปิดไพ่ Oracle นะคะ เพื่อเช็คสภาวะ เช็คว่าใครเป็นเจ้าของคลิปในวันนี้ แล้วก็เรามีสภาวะแบบไหน แล้วก็ตามด้วย Oracle เอ่อ ตามด้วย Tarot แล้วก็จบท้ายด้วย Oracle ค่ะ มาดูกันเลย ใช้สำรับนี้นะคะ Spirit Oracle สักห้าใบเนอะทุกคน แม่หมอสับไพ่แล้วก็ล้างพลังงานเป็นอย่างดีแล้วก่อนที่จะเก็บลงกล่องทุกครั้งเลยเนาะ โอเค มาดูใบแรกกันนะคะ อันนี้เป็นแบบใบหน้าปกเฉยๆ เออ แต่มันก็มีข้อความดีๆนะอ่านแล้วกันเนาะ Love has the power to transform and change our lives. All is required is faith. For faith gives love power. แปลว่าความรักมีอานุภาพมากๆค่ะ ในการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเราแบบเนี้ย แล้วก็ทุกๆอย่างที่ความรักต้องการก็คือความเชื่อมั่นเชื่อใจว่าความรักเนี่ยจะให้เหมือนกับความแปลไงดี ความรักจะให้จะให้ power power แปลว่าอะไรทุกคน เออ ช่างมันเถอะแม่หมอ บางทีก็นึกภาษาไทยไม่ออก <laughs> ขำๆนะคะ โอเค ใบแรก Dreaming of you ก็คือจะบอกว่าคนที่ได้ไพ่ใบเนี้ย อืม อืม มันมีบางคนที่แบบว่าคิดถึงเราหรือว่าแบบฝันถึงเราอยู่ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เผชิญเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือว่า สถานการณ์ที่มันเป็นอะไรที่ไม่เคลียร์แล้วก็ มีความยากลำบากในการสื่อสารหรืออะไรเงี้ย หรือว่าถ้าคุณกำลังสงสัยว่าเฮ้ยเขาคิดถึงเราไหม จะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ คนที่มีอิทธิพลทางใจของเราเนาะ เขากำลังคิดถึงเราอยู่นะ ไปเรื่องความรักเฉยน่ะ <laughs> อ้าว อีกแล้ว ทุกคน แม่หมอไม่ได้ตั้งใจเห็นเลยนะว่าหยิบสดๆนะคะ sexuality เออ แม่หมอจะเปิดไพ่จิตวิญญาณอะทำไมมันไปเป็นทางความรักนะ ก็คือมีคนเขาแบบคิดถึงเรื่องเสน่หากับเราอยู่นะคะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเน้นมันเนาะ ใบที่สาม responsibility เพื่อนๆนะคะ มีสภาวะที่ มีความรับผิดชอบอะต่อตัวเอง ต่อสิ่งที่เราเรากำลังทำ แล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วมีความรับผิดชอบมากๆ ทุกๆด้านด้วยนะ รู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันมีมันมีความส่องแสง มีความออร่า ทำได้ดีค่ะ ทำต่อไปเนาะ ใบต่อไปค่ะ Joy ช่วงนี้มีความสุขใช่ไหม รู้สึกว่าชีวิตมันดำเนินไปได้ด้วย ความเบิกบาน Joy เนี่ย มันมี Joy คำว่า Joy เนี่ย มีความหมายสูงกว่าคำว่า happy อีกนะคะ คือความสุขมันยังมีขั้ว ความสุข ความทุกข์ มันเป็นขั้วใช่ไหม แต่คำว่า joy นี่คือมันเบิกบาน มันแบบว่า มันสว่างออกมาจากใจอ่ะ มันอยู่ขั้นกะ ขั้นกว่าของคำว่าความสุขนะ ขั้นกว่า เพื่อนๆให้อภัยลิ้นแม่หมอด้วยเถอะ <laughs> โอเค มาดูอีกใบหนึ่งนะ ใบนี้เลยค่ะ ปิดไว้หน่อยนะคะ เธอโป๊ะ Tranquility มันแปลว่าอะไร Trust all will turn out well everything will fall into place peace of mind and tranquility are soon restored ประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆเฝ้ารออยู่ในขนาดนี้นะ มันกำลังดำเนินเดินทางไปด้วยการนำทางของ Angel ของ ครูครูบาอาจารย์ที่ ชักนำชักพาให้เพื่อนๆได้กระจ่างใจในบางเรื่อง แล้วก็ปัญหาต่างๆ มันมีลู่ทาง มันมีแนวทางที่แบบคลี่คลายได้เนาะ ดีนะคะ เป็นไปได้ดี ขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกสภาวะหนึ่งนะคะ ใบนี้นะ อืม Renewal เพื่อนๆเหมือนมีเป็น เหมือนช่วงนี้แบบว่ามีพลังงานแห่งการทำความสะอาด การคลีนล้าง แม่หมอมองว่าเป็นการคลีนล้างพลังงานที่ตกค้างภายในหรือเรื่องราวต่างๆที่มัน มันติดขัดทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวใน ในกายเนื้อของเราในจิตของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันมีการคลีนล้างมากขึ้น แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะ ช่วงนี้ แม่หมอว่าเพื่อนๆมีพลังงานแห่งจักระที่หนึ่ง เข้มแข็งมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเรื่องชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ การงาน การเงิน ความมั่นคงในในตัวเองอะ ในจิตวิญญาณแห่งตัวเอง ในอารมณ์ทั้งหลายมันมั่นคงขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ดูแล้วพลังงานของเจ้าของคลิปในวันนี้จะมีเรื่องความรักปนๆหน่อยนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละ ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วใช่พลังงานของเราหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ดูไปก่อนได้นะคะ โอเค เรามาดูไพ่ Oracle ต่อกันเลยนะ ทำไมพูดผิดเรื่อยเลยล่ะ ไพ่ทาโร่ไม่ใช่ไพ่ Oracle เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝึกสติเนาะ ก็ต้องมีสติบ้างเนาะแม่หมอเนาะ เตือนตัวเองเลย ใช้สำรับนี้นะคะ Vice Versa Tarot ที่สามารถอ่านได้ทั้งสองฝั่งเลย Why <laughs> เพื่อนๆ แม่หมอจะเป็นแบบว่าหมอดูเปิดไพ่หรือจะมาเล่นตลกนะวันนี้ มันลื่นค่ะ โอเค ไม่เป็นไร จะลอยกระทงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ทำกระทงกันหรือยัง ทำจากอะไร แล้วก็ไปลอยกับใคร ลอยที่ไหน เขียนแชร์ได้นะคะ แม่หมอไม่ได้ลอยกระทงมาโหยี่สิบปีได้แล้วแหละ โอเค เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ โอเค มาดูกันใบแรก Queen of Wands ค่ะ เอ่อ เมื่อคลิปที่แล้วเปิดมาใบแรกก็ได้ ก็ได้อันนี้เหมือนกัน เนาะ เพื่อนๆมีพลังงานแห่ง การทำ ทำงานอะ เป็น Light Worker คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่พลังงานของแม่หมอดึงดูดกับพลังงานของคุณเนาะ มันเป็นไพ่ เป็นการเปิดไพ่แห่งเรื่องการตื่นรู้การเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องพลังงานแบบนี้ค่ะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกแม่หมอบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานภายในอย่างจริงจัง แล้วการเป็นควีนได้เนี่ยคืองานภายในอะเสร็จสำเร็จลุล่วงไปในระดับที่ดีมากๆแล้ว ตอนนี้คุณ เป็น light worker แล้วแหละ light worker ทำงานให้มวลรวม ทำงานเพื่อยกระดับความถี่มวลรวมเนาะ อาจจะในด้านใดๆก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ดูหน้านะคะ ดูหน้าของไพ่คือมีความมั่นคง มีความนิ่งมากมากๆแล้วนะ แล้วก็ ชุดสีแดง สีส้ม ความกังวลใจ ความกลัวทั้งหลายที่มันเคยมีอยู่ตอนนี้มันไม่ได้มีแล้ว มันกลับเป็นเปล่งประกาย ทำให้จักระที่หนึ่งของกับที่สองของคุณ แล้วก็ที่สี่ด้วยนะ มันเข้มแข็งมากๆนะคะ ช่วงนี้ เนาะ ดูสิคะ เข้มแข็งจริงๆ คือ แล้วไอ้การฝึกจิตของคุณเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดหรอก คุณทำมานานแล้ว รากมันถึงได้งอกมาเป็นแบบเก้าอี้แบบนี้ ประสบผลสำเร็จยินดีด้วยนะคะ ดูใบที่สองกัน เด็กถือถ้วยค่ะ เนี่ยนะคะ มีความเล็กๆ ไพ่เด็ก ไพ่เพจมันไพ่เด็กเนาะ มันก็คือ ในใจลึกๆยังมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันยัง ที่เรายังหวนนึกถึงอยู่ ยังติดขัดอยู่เล็กน้อย เรียกว่าติดขัดดีไหม บางห่วง บาง บางความคิดอะ เรื่องความรู้สึกเนี้ย มันยังเข้ามาทำให้เราต้องคิดถึงอยู่ นึกถึงอยู่ มันอาจจะเป็นปมเก่า หรือว่าสิ่งที่ติดค้างในใจเราไม่ได้คำตอบเป็นไปได้นะคะ แต่มันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ป่วนอะ เพราะว่าดูน้ำ น้ำเนี่ยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ถ้วยก็เช่นกัน มันนิ่งแล้ว อารมณ์ความรู้สึกของเราน่ะมันนิ่งแล้ว แต่บางครั้งมันก็มีเข้ามาบ้าง ถ้าเกิดสภาวะแบบนี้เนาะ ขอให้คลีนล้างค่ะ คลีนล้างพลังงานของตัวเองเนาะ บางอาจารย์จะสอนว่าให้คลีนล้างจักระภายในด้วย เหมือนเป็นดอกบัวสีตามจักระ จักระที่หนึ่งถึงเจ็ดในร่างกาย จักระหลักๆเนาะ จักระที่หนึ่งก็สีแดง สองสีส้ม สามสีเหลือง สี่สีเขียว ห้าสีฟ้า หกสีคราม เจ็ดสีม่วง ใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ลองหาดูโน้ตถ้าสนใจ คลีนล้างนี่คือเหมือนแบบเราปั่น ปั่นดอกบัวตามสีตามจักระอย่างจักระที่หนึ่งสีแดงใช่ไหม ก็ปั่น ตามเข็มนาฬิกาปั่นให้มันสว่างแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่บางอาจารย์บางศาสตร์ ก็สอนให้น้อมแสง น้อมแสงจากจักรวาลจากพระผู้สร้าง ลงมาที่จักระที่เจ็ด แล้วก็แบบ ให้เหมือนตัวเราเป็นแบบสว่างเป็นคริสตัลเป็นแสงเลยแบบนี้เนาะ คลีนล้าง การ grounding ก็ช่วยนะคะ grounding ไปเดินกับธรรมชาติ ให้เท้าให้มือเราได้สัมผัสพื้นดินพื้นทรายหญ้าหรือน้ำธรรมชาติแบบเนี้ย ทำได้เช่นกันค่ะ อืม เออ เพื่อนๆมีความเป็นเต่า คือ ไอ้เจ้าความรู้สึกเนี้ยที่แม่หมอบอกว่ามันติดค้างอยู่ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดหรอกนะ แม่หมอมองว่ามันเป็นปมวัยเด็ก เพราะว่า มันเกิดขึ้นนานแล้วล่ะ แล้วมันก็ดำเนินไปอย่างช้าๆ มันเข้ามาติดในใจของเราช้าๆ งงๆ แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเพิ่งพบเจอปมนี้หรือความคิดความรู้สึกเนี้ยว่ามันผุดขึ้นมาตอนที่เราตื่นรู้แล้วก็ได้ ตอนที่เรายังเป็นมนุษย์มิติสามธรรมดา ปมนี้อาจจะเพื่อนๆอาจจะมองข้ามมันแต่เหมือนแบบรู้สึกว่าต้องพูดว่ามันอาจจะเพิ่งโผล่มาไม่นานนี้แล้วมันเป็นตั้งแต่ วัยเด็กแล้วอะปมเนี้ยนะคะ โอเค ใบต่อไปนะคะ The Moon ค่ะ เข้ากับสถานการณ์มากๆเลยนะคะ พระจันทร์กำลังจะเต็มดวงเนาะ เพื่อนๆมีความ มีพลังในช่วงดึกๆ มี power ดีดอะ นอนไม่ค่อยหลับหรือว่า รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ดีในช่วงดึกๆเนาะ แต่จะบอกว่าช่วงดึกๆเนี่ย เนื่องจากไพ่ไปข้างหลังเนี่ยค่ะ มันมี มันทำให้รู้สึกว่า รู้ไหมคะว่าทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไรหรือ พูดอะไรในช่วงดึกๆอ่ะ มันมัก มันมักจะพลาด เพราะว่าเขามีผลวิจัยออกมาว่า คนอกหักช้ำรัก มีความเศร้าโศกเสียใจก็ตอนดึก คนมีอัตราฆ่าฆาตาในการฆ่าตัวตายเยอะที่สุดก็ช่วงดึก แล้วก็บอกเลิกกันก็ช่วงดึก หรือว่าตอนดึกๆ คนจะมึนๆ ดื่มแอลกอฮอล์บ้าง แล้วก็ส่งข้อความไปด่าเจ้านายหรืออะไรเงี้ย คือการตัดสินใจทำอะไรช่วงดึกๆอ่ะ มันมักจะ ไม่ work เออ เพื่อนๆสามารถมี power ได้ในตอนดึก ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ แต่ว่าถ้าต้องตัดสินใจอะไรอ่ะ ลองชั่งใจดูนะคะว่าเออเดี๋ยวแบบรอให้เราหลับก่อน ให้ energy เรา feel ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ ไปต่อไป สามเหรียญค่ะ แม่หมอมองว่า ช่วงนี้จะมีคนเข้ามายืดหยิบยื่นความ สัมพันธ์ที่ดีอะมิตรภาพเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้คุยกันมานาน คนที่นึกถึงว่าเออเขาหายไปไหน อาจจะเป็นใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวเลยนะ เพื่อนเก่า คุณพ่อคุณแม่ญาติ หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ เขาจะเข้ามาหาเข้ามาคุยค่ะ แล้วเขาจะเอาสิ่งดีๆ เป็นของขวัญในที่เนี้ย มันเป็นความจริงใจอ่ะ มัน มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบของที่เป็นสิ่งของ แต่มันอาจจะเป็น ความจริงใจบางอย่าง น้ำใจไมตรีบางอย่างที่เอามาหยิบยื่นให้เรา แล้วเขามาด้วย ด้วยความแบบความตั้งใจดูการแต่งตัวของเขา คือเขาตั้งใจมาจริง หรือว่าถ้าไม่เป็นบุคคล มันอาจจะเป็นความจริงบางอย่างที่อยู่ดีๆเราก็ได้รับรู้ขึ้นมา สิ่งที่มันเคยติดใจอ่ะ มันได้รับการแก้ไขให้กระจ่างแจ้งแบบเนี้ย อืม แล้วมันอาจจะมีแบบ มีการโต้แย้งนิดหน่อย ถ้าคนคนนี้เข้ามาเราอาจจะ ถ้าเป็นคนนะคะ เราอาจจะได้ เอ่อ เรียกว่าอะไร ดีเบตกันว่า เฮ้ย ทำไมเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้น แล้วเราถึงเลิกคุยกันล่ะ หรือเธอหายไปไหนมาล่ะ แล้วเธอไปเรียนรู้อะไรมา อะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะมีการดีเบตกันนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นไม่ใช่คน ถ้าเป็นมาในรูปแบบความคิดที่อยู่ดีๆ มันก็ pop up สิ่งที่อยู่ในหัวทำให้เรื่องราวมันกระจ่างขึ้น หรือไปเจอสื่อหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นคำตอบของสิ่งที่เราสงสัยอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันโต้แย้งนิดหน่อยในใจ แต่มัน landing ได้นะ มันหาจุดตรงกลางที่เป็นคำตอบที่ดีได้ มันจะดีค่ะ มันจะดี ใบที่ห้า <laughs> เห็นไหมว่า Oracle ตอนต้น ตอนต้นที่เราเปิดไปมันเป็นเรื่องความรักเนาะ เราดูเจ้าใบนี้สิ <laughs> เออ อวยพรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความรัก เอ่อ อยู่ในความรัก หรือรอคอยความรัก มันจะดีค่ะ อวยพรให้มีความสุขมากๆนะ มันจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความกลมเกลียวกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืน คุณสองคนแบบเหมือนได้ถอดเปลือกของตัวเองออก สังเกตจากการแต่งตัวของไพ่ มันมีความสมถะมาก มีความเรียบง่าย คือมันจะเป็น มันจะเป็นความรักดีๆ เป็นความสัมพันธ์ดีๆที่จริงใจอะค่ะ ที่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ ไม่ได้ใส่หน้ากาก ไม่ได้โปะประโคมอะไรอย่างเงี้ย ขอให้จริงใจกับมันเนาะ แล้วก็เห็นค่ากับความรักนี้นะคะ เอ่อ เป็น แม่หมอ ต้องขอพูดมันเข้ามาในจิตว่ามันจะเป็นอะไรที่ มีความศีลเสมอกันนะคะ เพราะในเมื่อพวกเราเป็นผู้ตื่นรู้ ไพ่ ไพ่ ใบแรกเลยก็บอกแล้วว่าคุณน่ะทำพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาอยู่ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ คือทำพลังงาน แล้วก็ทำภารกิจของตัวเองในฐานะ Light Worker ที่ลงมา เกิดบนโลกใบนี้ค่ะ แล้วคุณจะได้พบเจอหรือคนที่คุณอยู่ด้วย มันสมน้ำสมเนื้อ เป็นคนที่ศีลเสมอกันน่ะ ยินดีด้วยนะคะ น่ารัก โอเค ไปต่อไปนะ The Hermit ค่ะ อืม อืม ขอดูใบต่อไปก่อนได้ไหม อือฮึ โอเค ที่ขอดูใบต่อไปเพราะว่ามันมีความสงสัยว่าคุณคนนี้ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัว เพื่อนๆ มันเหมือนแบบจะมีคนนึงเข้ามาในชีวิตอะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในชีวิตอยู่แล้วก็ได้ แล้วเขาเป็นคนที่ เรียบง่ายมากๆเลย นิ่งๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่ว่าเขา เขาเป็นคนฉลาด เป็นคนเฉียบคม หลักแหลม เป็นคนสมถะ เรียบง่ายอะ แล้ววิถีการ วิถีวิถีการใช้ชีวิตของเขา หรือวิธีการทำงานภายในหรือภายนอกด้วยของเขาอะ คุณชอบ แล้วคุณจะได้เรียนรู้จากเขา เขามีความมั่นคง เขาไปไหนเขาถือไม้ไปด้วย เป็นสามขา สองขาของเขาและไม้อีกอันหนึ่งนะคะ เขานิ่งสงบ และเขามีแสง เขาไปไหนเนี่ย เขามีสติ เขาย่างก้าวอย่างระวัง แล้วเขามีแสงไปด้วย เวลาคุณลองไปสังเกตรอบตัวว่าคุณมีคน แบบที่แม่หมอพูดเนี่ย รอบกายไหม คุณเอาอย่างเขาได้ในความสงบในความนิ่ง คนคนนี้เขาจะไม่กระโตกกระตากไม่โวยวาย ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าอะไรไม่โอเค เขาจะนิ่งเหมือนเขาทำไปพินิจพิจารณาพิจารณาธรรมของเขาอะนะ อืม เนี่ยค่ะ เขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความสมดุล แล้วก็เป็นคนที่มีความสมถะ เป็นอิสระในตัวเองในความคิดมากๆเลยนะ เขามีสิ่งนำใจของเขาอะว่า เขารู้ว่าพระจันทร์ของเขาอยู่ตรงไหน เขารู้ว่าอะไรจะนำทางเขา เขามีอิสระทางความคิดเป็นนกนะคะ อืม เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย ดีมากๆเลย เพื่อนๆลองมองรอบตัวว่ามีไหม แล้วจริงๆแล้วสภาวะของเขามันเป็นถึงขั้นแบบ The Magician เลยนะ เพื่อนๆลองนึกถึงภาพนักมายากล นึกถึงคำว่ามายากลอะ เราจะนึกถึงอะไรที่มันแบบ ทริกกี้หน่อยๆ ล่อหลอกได้ มีลีลาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาอะมีสภาวะเป็นแบบนั้นได้เลยนะ เขาสมดุล เขาเล่นแร่แปรธาตุเป็น เขาสามารถจับไอ้นั่นมาใส่ไอ้นี่ พูดแบบนี้ให้ได้สิ่งนั้น รู้ว่าจะต้องเดินเกม จะต้องแก้เกมยังไงอะ แล้วเขาทำได้ดีด้วย ถ้าเขาจะทำ แม่หมอมองว่าเขาเป็นแบบนั้น แต่ว่า ใจของเขาลึกๆเลย เขาเป็นคนสมถะสงบและนิ่งมาก เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เพื่อนๆ เหมือนกับเป็นคนเก่งที่ไม่โว ไม่คุยโวโอ้อวดอ่ะ อืม ทั้งๆที่เขาก็ทำได้ต้องหลายอย่าง ทำได้ดีด้วยนะคะ งอกงาม เจริญงอกงาม งดงาม เนี่ย เพื่อนๆดูนะ สัญลักษณ์ตรงที่เสื้อคลุมเขาเนี่ย เรียกว่า Tree of Life ค่ะ เขามีความเป็นผู้นำ สัญลักษณ์ Tree of Life ถ้าเทียบกับภารกิจ ก็เหมือนกับคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองอะ มันมั่นคงค่ะ มันเจริญเติบโต เขารับสารต่างๆมาจาก เบื้องบนจากจักระที่เจ็ด แล้วมันผ่านไปที่หูทั้งสองข้าง รับฟัง มีการปกป้องนะคะ แขนทั้งสองข้างเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้อง กลั่นกรองก่อนที่จะเอามาไว้ที่จุดศูนย์รวม รากฐานก็ดี คือ เอาเขาไว้เป็นตัวอย่างเนาะ เขาอาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณที่จะมาเป็นคู่หรือเป็นแล้วอะไรแบบนี้นะ อุ๊ยมันดี มันสมแบบมันมันมันสมกัน นะคะ Magician กับ Queen of Wands นะคะ มาดูใบสุดท้าย อ่า The Star ค่ะ เนี่ย แล้วมันจะดีค่ะ คุณสมดุลสมถ่วงของตัวเองให้ดีเนาะ สิ่งที่ทำอยู่ดีอยู่แล้ว สิ่งที่ยังกังวลอยู่บ้าง ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราใช้เวลาตามที่จิตเราต้องการในการจะ เคลียร์พลังงาน คลีนล้างปมต่างๆ คุณทำได้ดีเพราะว่ามันไม่ได้วุ่นวาย มันสงบแล้ว แต่มันผุดขึ้นมาบ้างนะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจทั้งหลาย อะไรที่จะต้องตัดสินใจ อะไรที่ไม่เข้าใจ มันจะได้กระจ่าง คนดีๆจะเข้ามาในชีวิต จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ วันนี้สภาวะมันดีจริงๆนะ อืม เนี่ย เมื่อคุณเข้าใจทุกอย่างแล้ว คุณจะเป็น The Star ในที่นี้มันเป็นไปได้ว่า คุณจะฉายแสงในตัวของคุณเองออกมา แล้ว คนที่อยู่ข้างๆ คนที่อยู่ใกล้ๆ เขาจะ เขาจะได้รับความอบอุ่น ความเบิกบาน และความสว่างนั้นจากตัวคุณเนี่ย อืม มันดีค่ะ เป็นอิสระ เอ่อ งดงาม บอกไม่ถูกนะคะ balance เป็นอิสระ คุณอาจจะจับหลายๆอย่างใน ใน ในคราวเดียวกันในช่วงนี้ อาจจะทำงานภายในไปด้วย ดูแลรักษาร่างกาย self love ภายนอกไปด้วย หรือว่าทำงานหลายอย่าง ซึ่งมันสมดุลกันไปหมดเลยนะคะ จะทำได้ดี จะทำได้ดี เนี่ยค่ะ มีพลังงานของคนคนหนึ่งที่แบบว่าคอยดูแล คอยปกป้อง คอยแบบ พิทักษ์อะค่ะ พิทักษ์เรานะคะ ด้วยความรัก ด้วยความแบบ ความบริสุทธิ์ของเขา อย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่ากายเขามันใสเนาะ มัน มันมีความบริสุทธิ์ มีความคริสตัลอยู่ แม่หมอ ชอบคลิปวันนี้จริงๆเลย มันมีความอบอุ่น บอกไม่ถูกนะคะ โอเค ยินดีด้วยมากๆ ถ้ามันเป็นเรื่องความรักนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ให้ค่ากับคนที่อยู่ในชีวิตเรา หรือว่าคนที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรืออะไรก็ตาม ทุกคนมีค่า จิตของทุกท่านนะคะ มีคุณค่า ให้ค่ากับสิ่งนั้นเนาะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องความรักเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ยินดีด้วยนะคะ โอเค มาดู อันนี้ถ้าจะไม่เข้ากับคลิปนี้แล้วแหละ ขอเปลี่ยน อันนี้ดีกว่า โอเค นี่นะคะ Angel Wishes มาดูกันว่า Angel ของเพื่อนๆต้องการจะบอกอะไร หายใจเข้าออกลึกยาวช้านะเพื่อนๆ ขอความสงบจงบังเกิดแก่เราเนาะ ขอแสงสว่างจงอยู่ในเรา While you have a, a pulse, make every beat of your heart count. เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราหายใจอะค่ะ ขอให้การหายใจของเราอะเหมือนแบบเป็นประโยชน์ เหมือนกับให้เรามีสติกับลมหายใจ เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่เสมอแบบนี้ค่ะทุกคน มันมีความสงบเข้ามา พลังงานของเพื่อนๆวันนี้มีความสงบเสถียรนะคะ ความสงบเข้ามาในจิตแม่หมอนะเวลาอ่านแบบชัดเจนจริงๆเลย ใบที่สอง You are what you think. Think positive thoughts. คุณเป็นสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละ ขอให้คิดในเรื่อง positive เข้าไว้แล้วกันเนาะ คุณจะได้เป็นสิ่งบวกพลังงานบวกของโลกใบนี้นะคะ ของจักรวาลแห่งนี้นะ You are a true being of the universe. Your beauty radiates from within. อืมเขาบอกว่าคุณน่ะเป็น being ของจักรวาลแห่งนี้ค่ะ being คือสิ่งที่มันดำรงอยู่ของจักรวาลแห่งนี้ แล้วก็ความงดงามภายในของคุณน่ะ มันมาจากข้างในจริงๆนะ มันเป็นเช่นนั้นค่ะ ใบสุดท้าย Your soul has made many journeys. Listen to its wisdom. บอกว่าจิตวิญญาณของคุณนะคะ ได้ไปท่องเที่ยว ไปผจญภัย ไปทำอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว ขอให้เราอะฟัง wisdom ที่จิตภายในของเราพยายามจะสื่อกับเรา จิตภายในอยู่ตรงไหน อยู่ตรงจักระที่สี่ตรงหัวใจค่ะ ตรงกลางอกนะคะ ลึกลงไปสักนิ้วสองนิ้ว เสียงที่ถูกต้องที่มาจากจิตวิญญาณ มันจะดังมาจากตรงนั้น ไม่ใช่ดังแบบดังเป็นเสียงที่เราได้ยิน แต่ว่ามันจะดังในจิตอะ ดังใน ในความในหัวในใจของเราค่ะ ว่าเขาบอกอะไร เขาต้องการให้เราทำอะไร แต่เราต้องนิ่งแล้วก็เงียบพอที่จะฟังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวุ่นวาย เราส่งจิตออกนอก สงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปถามคนนู้นคนนี้ หรือว่าไม่นิ่งเลย ทำอะไรอยู่เสมอ คิดอะไรอยู่เสมอแบบเนี้ย เราจะไม่ได้ยินเสียงของจิตเราค่ะ แต่วันนี้แม่หมอเชื่อว่าเพื่อนๆที่มาฟังคลิปเนี้ยทำได้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากเปิดไพ่ส่วนตัวก็เข้ามาได้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ